เป็นเมืองของหุ่นยนต์ที่เป็นที่ทำมาจากเศษเหล็กเลยนะฮะและยิ่งใหญ่อลังการมากๆ
เราทำแค่ว่าเราอยากให้ในบ้านเรามีหุ่นยนต์เหล็กผมชอบหุ่นยนต์ผมอยากให้บ้านผมมีหุ่นยนต์ตั้งไว้มันขายได้ง่ายๆขายได้แล้วก็มันก็มีรายได้พอๆกับเงินเดือนก็เลยลาออกมาแล้วก็มาทำพวกนี้ตั้งแต่อยู่ชลบุรีแล้วก็จนมาอยู่อ่างทองเนี่ยครับ
รายได้ดีต้องดีขนาดไหนฮะรายได้
ปัจจุบันเนี่ยเรามีช่างอยู่ก็ประมาณสักเกือบ20 คน นั้นรายได้ต่อเดือนมันก็คือเป็นหลักแสนเป็นล้านก็เคย
การนำเศษเหล็กมาสร้างเป็นประติมากรรมรูปแบบต่างๆของพี่ไพโรจน์นั้น เกิดมาจากความชื่นชอบในหุ่นยนต์ จนเริ่มออกแบบให้ช่างมาสร้างหุ่นยนต์จากเศษเหล็ก ยิ่งคิดยิ่งทำให้ไอเดียยิ่งพรั่งพรูทำให้พี่เขามีหุ่นยนต์มากมาย และเมื่อลองนำไปวางขาย มันก็ดันไปถูกใจใครหลายๆคน จนกลายมาเป็นอาชีพหลักยาวนานถึง 20 ปีนั่นเอง แต่กว่าจะได้หุ่นเหล็กขึ้นมาแต่ละตัว เขามีกระบวนการคิดยังไง ใช้เศษเหล็กแบบไหน เราไปดูกันเลยครับ
คุณผู้ชมฮะตอนนี้นะฮะอาจารย์ไพโรจน์ของเราพามาที่ไหนเนี่ยพาผมมาดูอะไร
อันนี้จะเป็นกองอะไหล่ที่เราใช้ทำหุ่นยนต์หรือว่าทำงานประติมากรรมเหล็กที่เราเห็นข้างหน้านะครับ
แหมอาจารย์ก็พูดไปกองอะไรก็กองเศษเหล็กอะพูดง่ายผมดูไปนี่คือเศษเหล็กเลย
ใช่ พวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากหลายๆแหล่งนะครับแล้วก็เราก็มาสุ่มไว้ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆคัดแยกของมัน
ที่ผมเห็นเนี่ยคือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เลยเนี่ย
ค
แล้วตรงนู้นก็มีกองหนึ่งด้วย
ือพอเราทำบ่อยๆเราจะรู้เองว่าอะไรมันควรจะอยู่กับอะไรเพราะฉะนั้นมาใหม่ๆเราจะลงไว้ตรงนี้ก่อนเราอาจจะแยกอย่างเช่นขนาดที่ใกล้เคียงกันก็แยกไว้ด้วยกันรูปร่างยาวๆคล้ายๆกันก็แยกไว้ด้วยกันอะไรเงี้ยคือ
อ๋อ
พอเราทำบ่อยๆเราจะรู้แล้วว่าควรจะแยกยังไงเพราะว่าถ้าแรกๆก็คือพอเราสุ่มเนี่ย
ครับ
ข้างล่างมันจะไม่โดนใช้
อันนี้มันเป็นชิ้นส่วนของอะไรครับเนี่ย
ถ้าผมว่าสัก 80% คือรถยนต์แล้วก็อีกสัก 20% อาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็พวกเครื่องยนต์จิปาถะทั่วๆไปแต่รถยนต์จะเป็นหลักเลยครับ
อ๋อเป็นสาย อ๋อเอาแล้วที่ข้างหลังกองพะเนินเป็นภูเขาอยู่นั่นนะครับ
อันนู้นจะเป็นพวกช่วงล่างรถยนต์รถเก๋งรถปิกอัพที่มันเป็นชิ้นส่วนใหญ่ๆ
เยอะขนาดไหนครับอาจารย์ที่มีอยู่ตอนนี้เยอะขนาดไหน
โอ้ถ้าอะไหล่รอบๆบ้านเราน่าจะเป็น100 ตันนะครับคือรอบๆเนี่ย
1 ตันเท่ากับ 1,000 กิโลครับ
ซื้อตั้งแต่ตอนเหล็กถูกตอนนี้เหล็กก็แพงขึ้นเรื่อยๆก็ซื้อสะสมมาเรื่อยๆครับซื้อเหล็กเราก็ไม่ได้ซื้อตามราคาเหล็กท้องตลาดเราซื้อแพงกว่าเหล็กท้องตลาดสมมติเหล็กเขา5
แพงดิ
บาทเราจะซื้อ8 บาทพอเหล็กเขา10 บาทเราจะซื้อ15 บาทอะไรเงี้ยคือเราต้องซื้อหนีราคาเหล็กเพราะนั้นปัจจุบันต้นทุนเหล็กเราก็จะแพงกว่าร้านเศษเหล็กมันจะได้ไปจูงใจให้คนเอามาขายเรา
เอาเหรอฮะ สูงมาก อาจารย์ผมถามก่อนเลยเนี่ยคุณผู้ชมก็งงซื้อมาเสร็จปั๊บมันใช้ได้หมดเลยไหมฮะหรือว่ามันมีขั้นตอนไหม
ส่วนใหญ่ถ้าเราซื้อมาถ้าเจ้าที่ส่งเราประจำเขาจะรู้ว่าเราใช้อะไรเพราะนั้นพวกนี้คือที่เขาขนขึ้นมาเราก็รับหมดอยู่แล้ว
ครับผม ใช้ได้หมดอยู่แล้ว
ใช่น้อยน้อยครั้งที่จะตีกลับไปถ้าปัจจุบันเลยเนี่ยง่ายกว่าเมื่อก่อนตรงที่คนที่เรามาส่งเราเขาจะแยกมาระดับหนึ่งแล้วแยกไซส์แยกขนาดแยกรูปร่างมาระดับหนึ่งแล้ว
ฮะ แยกทรง อ๋อ
นั้นมาถึงเราจะทำงานน้อยลงคือปัจจุบันเราซื้อจนเหมือนกับเป็นเจ้าประจำกันละ
ต้องทำความสะอาดไหมครับอาจารย์
คือมันมีหลายขั้นตอนเหมือนกันเพียงแต่ว่าเอาง่ายๆถ้าก่อนจะขัดทำสีเนี่ยก็จะต้องขัดความสะอาดอยู่แล้วขัดเท่าที่เราขัดไหวต้องบอกก่อนว่าบางคนคาดหวังว่าโหได้งานเราไปเนี่ยจะไม่เป็นสนิมใหม่อีกครั้งจริงไม่ใช่งานดีไซน์งานพวกนี้คือสนิมขึ้นผมว่ามันก็เป็น
ความคลาสสิกอย่างหนึ่ง
ใช่เพราะบางคนจะคาดหวังว่าโหทุกอย่างต้อง
เหมือนปิ๊ง
เหมือนรถยนต์ป้ายแดงจริงไม่ใช่แต่ว่ามัน ไม่ได้แบบวางแล้วผุกรอบกลบลงไปไม่ใช่รถยนต์เก่าๆจอดเป็น10 ปีมันก็ไม่ได้ผุอะไรขนาดนั้นนะครับ